สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามาอัปเดตข่าวสารของศุภณัฏฐ์ เหมือนตา กองหน้าวันเดอร์คิดของทีมชาติไทย สโมสร OH ลูเวนได้บรรลุข้อตกลงยืมตัวศุภณัฏฐ์ เหมือนตา กองหน้าวันเดอร์คิดของทีมชาติไทยลุยลีกเบลเยียม 1 ปี โดยทางสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้แถลงการปล่อยตัวศุภณัฏฐ์ เหมือนตา กองหน้าวันเดอร์คิดของทีมชาติไทย ไปร่วมทีม OH ลูเวนทีมสูงสุดในลีกเบลเยียม ด้วยสัญญายืมตัว 1 ฤดูกาล โดยแคปชั่นระบุว่าสโมสร OH ลูเวนทีมสูงสุดในลีกเบลเยียม ตกลงยืมตัวศุภณัฏฐ์ เหมือนตา จากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นระยะเวลา 1 ปี โดยศุภณัฏฐ์ เหมือนตาจะเดินทางกลับจากการฝึกซ้อมกับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ทันที เพื่อมาเตรียมเอกสารการทำงาน Work Permit เพื่อกลับไปฝึกซ้อมกับทาง OH ลูเวนโดยเร็วที่สุด หวังว่าศุภณัฏฐ์ เหมือนตากองหน้าวัย 21 ปีทีมชาติไทย จะได้ลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ OH ลูเวน เอาแล้วไงบุรีรัมย์ยูไนเต็ดยื่นคำขาด 3 นัดตัดสินอนาคตของมาชาทาดะ อิชิอิ กลายเป็นกระแสมาแรงเป็นอย่างมากว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจ่อแยกทางกับมาชาทาดะ อิชิอิ หลังจากที่กุนซือญี่ปุ่นพาบุรีรัมย์แพ้หมดลูกให้กับทางทรูแบงค็อกยูไนเต็ดในเกมแชมเปี้ยนคัพ โดยมีรายงานว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดยังให้โอกาสมาชาทาดะ อิชิอิ กุนซือญี่ปุ่นคุมทีมอย่างน้อย 3 แมตช์ก่อนช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนกันยาจะมีการพิจารณาผลงานอีกครั้ง ซึ่งตอนนี้ทางบุรีรัมย์มีโค้ชที่จะพร้อมเข้ามารับหน้าที่แทนอย่างอาร์เธอร์ บาปัส อดีตผู้ช่วยของอังเก้ บอสเตโคกู สมัยที่เคยร่วมงานกันที่โยโกฮาม่าเอชมารินอสในเจลีกญี่ปุ่น ปัจจุบันอาร์เธอร์ทำหน้าที่เป็นประธานเทคนิคให้กับทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ด